ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสนทนาของเรานะคะ บทสนทนาของเราก็คือ对话汉语นะคะ ประโยคแรกนะคะ ปานย่า ปานย่า ปานย่าก็คือชื่อคนนะคะ คือปัญญา明天明天明天ตัวนี้แปลว่าพรุ่งนี้ หลาย หลาย หลายตัวนี้แปลว่ามา我我我แปลว่าฉันเจีย เจีย เจียแปลว่าบ้าน หวาน หวาน หวานตัวนี้แปลว่าเที่ยวแปลว่าเล่น好好好แปลว่าดี มา มา มาตัวนี้เป็นประโยคคำถามนะคะคือไหมหรือว่าไหมใช่ไหมนะคะ ประโยคนี้อ่านว่าปานย่า明天来我家玩好吗ปัญญา明天来我家玩好吗ปัญญา พรุ่งนี้มาเล่นที่บ้านของฉันดีไหม แล้วเขาตอบว่า明天什么时候明天什么时候พรุ่งนี้ช่วงเวลาไหน ต่อมาค่ะ明天上午明天上午พรุ่งนี้เช้า下午好吗下午好吗ตอนบ่ายดีไหม上午我要做作业上午我要做作业ตอนเช้าฉันต้องการที่จะทำการบ้านนะคะ ต่อมาดูหน้าถัดมาค่ะ หน้าถัดมา เป็น来我家来我家一起做作业吧一起做作业吧มาทำการบ้านที่บ้านของฉันด้วยกันเถอะ 中午在我家吃饭。中午在我家吃饭 ตอนเที่ยง กินข้าวที่บ้านของฉัน 下午我们玩。下午我们玩电脑游戏。电脑游戏ก็คือ ตอนบ่ายพวกเราเล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่นเกมในคอม เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันหลังจากทำการบ้านเสร็จแล้ว ต่อมา我问问我妈妈我问问我妈妈我ก็คือฉัน问问คือการถาม我妈妈妈妈คือใครคะแม่我问问我妈妈再告诉你再告诉你ก็คือ ฉันขอถามแม่ของฉันก่อนแล้วจะบอกคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาตอบว่า好吧好吧好吧ก็คือโอเค ตกลง เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะปัญญา明天来我家玩好吗？明天什么时候？明天上午。下午好吗？上午我要做作业。来我家一起做作业吧。中午在我家吃饭，下午我们玩电脑游戏。我问问我妈妈，再告诉你，好吧？เดี๋ยวเด็กๆไปทบทวนในสไลด์ถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ทัน